地点类地点类 หมวดสถานที่ หมวดสถานที่ 家家 บ้าน บ้าน 学校学校 โรงเรียน โรงเรียน 大学大学 มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย 医院医院 โรงพยาบาล โรงพยาบาล 饭店饭店 โรงแรม โรงแรม 机场机场 สนามบิน สนามบิน 银行银行 ธนาคาร ธนาคาร 电影院电影院 โรงภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์ โรงหนัง โรงหนัง 餐厅餐厅 ร้านอาหาร ร้านอาหาร 商店商店 ร้านค้า ร้านค้า 公园公园 สวนสาธารณะ สวนสาธารณะ。